สวัสดีค่ะกระแสข่าวดังมาแล้วค่ะแห่ซูมเลขทะเบียนงูเขียวเลื้อยซุกจักรยานยนต์แห่ซูมเลขทะเบียนเมื่อวันที่ 25 มิถุนายนผู้สื่อข่าวรับแจ้งมีงูเขียวเลื้อยเข้าไปซุกในรถจักรยานยนต์ของนายเจษฎาแจ่มแจ้งอายุ 37 ปียามรักษาการของโรงพยาบาลอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์จึงเดินทางตรวจสอบพบงูเขียวยาวประมาณ 50 เซนติเมตร กำลังขดตัวอยู่ในเหล็กกันเครื่องรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า MT 300 cc 2 สูบสีดำแดงทะเบียน 1กไก่ลลิง 9466 สุรินทร์ เจ้าของรถจึงใช้ท่อน้ำ PVC ดึงงูออกมาก่อนปล่อยคืนธรรมชาติโดยไม่ได้ทำร้ายแต่อย่างใด นายเจษฎากล่าวว่าช่วงเช้าที่ขี่รถจักรยานยนต์มาทำงานแล้วเอารถจักรยานยนต์ไปจอดไว้ใต้ต้นไม้ในโรงพยาบาลก่อนเกิดเหตุขณะกำลังนั่งปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงพยาบาลเห็นงูเขียวเลื้อยเข้าไปในรถ จึงชวนเพื่อนๆที่ทำงานมาช่วยตีแต่เพื่อนบอกว่าอย่าไปทำร้ายเขาอาจจะมาให้โชคเราก็ได้เลยค่อยๆช่วยกันดึงออกมาขณะที่เพื่อนๆและคนไข้ที่มาโรงพยาบาล เห็นต่างถ่ายรูปทะเบียนรถตนไป บางก็ชอบเลข 94 บางคนก็ชอบเลข 66 ขณะที่บางคนก็มาขอเลขอายุของตน 37 ไปเสี่ยงโชควันที่ 1 กรกฎาคมนี้จำนวนมาก ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ